วันนี้แลกเงินมา 3 ครั้งนะครับ น่าจะยังไม่พออยู่นะ เงินอินโดนีเซียรูเปียนะครับ ผมแลกอะไรมาบ้างนะ ผมแลก Super Rich ผมแลก 12 Victory อันนี้ก็ 12 Victory ไปแลกครั้งที่ 2 นะครับ คิดว่าเงินไม่พอเลยไปอีก เขาบอกเงินไม่พอแล้ว เนื่องจากว่ามีคนมาแลกก่อนผมนะครับ เพราะนั้นจะไป Super Rich อีกทีก็น่าจะไม่ทันแล้ว พรุ่งนี้เดี๋ยวผมจะไปที่สนามบินนะครับ ทั้งหมดเท่าไหร่ก็มีของ Super Rich นี่เท่าไหร่อ่ะ Super Rich อยู่ที่ 14 ล้าน ไอตัวอีกอันนึงเท่าไหร่กี่ล้านก็ไม่รู้ 7 ล้านหรืออะไรสักอย่างนะ ผมจำไม่ได้แต่น่าจะไม่พอ ผมแลกไปก็ประมาณเนี่ยแถวๆกลมๆ 30,000 กว่า 40,000 ประมาณนี้ 30,000 กว่าเกือบ 40,000 หรือ 40,000 ผมยังไม่แน่ใจเดี๋ยวผมต้องนับเงินก่อนนะครับ เงินมันเยอะนะเลขศูนย์มันเยอะเดี๋ยวต้องไปนับกันก่อน แต่ rate ที่เจอวันนี้นะครับ Super Rich ปกติจะดีกว่าใช่ไหมครับ วันนี้ rate ของ 12 Victory ดีกว่าเดี๋ยวมาดูกันครับ ดูของ Super Rich เห็นไหมครับ ตัวนี้เป็น 2.05 เห็นไหมครับอันนี้ต่อ 1,000 นะ จริงๆ มันคือ 1 อินโดนีเซียรูเปียเท่ากับ 0.00205 นะครับ แบบนี้นะ ส่วน 12 Victory นะครับ 1 IDR อินโดนีเซียรูเปียนะครับ เท่ากับ 0.00204 ต่างกันนิดเดียวนะครับ